ความเชื่อผิดๆเรื่องอาหารทารกแรกเกิดจนถึง 6 เดือน เด็กทารกต้องกินน้ำเปล่า เด็กแรกเกิดจนถึง 6 เดือนไม่ต้องกินน้ำเลยนะคะ เพราะว่าทั้งในนมผงและก็นมแม่เนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักอยู่แล้ว ถ้าน้องกินน้ำจะทำให้น้องอิ่ม กินนมได้น้อย และที่สำคัญจะทำให้เกิด water intoxication หรือว่ามีภาวะสมองบวม ส่งผลต่อพัฒนาการของน้องได้เลยนะ เด็กแรกเกิดต้องกินกล้วยจะได้อิ่มท้อง เด็กอายุน้อยกว่า 6 เดือน ไม่ต้องกินอย่างอื่นเลยนอกจากนมนะคะ
การกินกล้วยก่อน 6 เดือน ทำให้เด็กลำไส้อุดตัน ลำไส้เน่า อาจเสียชีวิตได้
น้ำนมแม่เป็นอาหารอย่างเดียวของลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 เดือน และลูกจะได้รับสารอาหารสำคัญผ่านน้ำนมแม่เท่านั้น ดังนั้นน้ำนมแม่ที่มีคุณภาพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะสารอาหารจะส่งผ่านจากน้ำนมแม่สู่ลูก พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ และเลือกเสริมสารอาหารด้วยน้ำนมสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์และให้นมบุตร ซึ่งมีสารอาหารมากกว่านมทั่วๆไป ตอนนี้หมอเองก็ตั้งครรภ์น้องน้อยคนที่2แล้ว
การเลือกสารอาหารก็จำเป็น
แนะนำให้ดื่มแอนมัมตั้งแต่ตั้งครรภ์
โดยเน้นเลือกแบบที่มีสารอาหารที่จำเป็น เช่น แกรงกิโอไซด์ DHA ที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างระบบประสาทและสมองของลูกน้อย ส่วนสารอาหารที่จำเป็นต่อตัวคุณแม่ เช่น แคลเซียม โฟเลต DR10 ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ อีกทั้งยังมีโอเมก้า 3 6 9 เป็นสารอาหารที่ช่วยพัฒนาระบบประสาทและสมองให้ทารก แอนมัมแบบกล่อง UHT มีสารอาหารจำเป็น 8 กลุ่มสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และกำลังให้นมบุตร ดื่ม 2 กล่องต่อวัน ร่างกายก็จะได้รับโฟเลตและแคลเซียม 100% ต่อวัน พอมีสารอาหารที่เพียงพอสำหรับบำรุงคุณแม่ ก็จะเพียงพอสำหรับไปเลี้ยงทารก แม่ๆคนไหนอยากเพิ่มสารอาหารให้น้ำนม มากดตะกร้าได้เลยนะคะ
เพราะน้ำนมของแม่เป็นเหมือนวัคซีนหลอดแรกของลูกน้อย